Solar Man ยูนะครับวันนี้นะครับเชิญมาท่องเที่ยวกันที่พื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับพิกัดอำเภอแม่สรวยนะฮะ ก็วันนี้มา test นะครับปั๊มนะครับหอยโข่งนะครับที่ชนกับมอเตอร์ DC บัสเลสขนาด ห้าร้อย วัตต์ นะครับที่เราเคยทดลองทำไปแล้วนะเมื่อคลิปที่แล้วนะวันนี้ลงหน้างานจริงใช้งานจริงนะครับผมเปลี่ยนตู้เป็นตู้เหล็กนะครับผมแล้วก็ส่งมานะครับติดตั้งที่เชียงรายนะครับเป็นแผงสองแผงนะครับขนาดแผงนะครับสามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับโพลีนะครับเอามาขนาดกันนะฮะ สองแผงนะครับขนาดกันนะครับเป็นแผงใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงใหม่ว่าสูบหน้างานจริงเป็นยังไงครับย่อน นะครับย่อนท่อลงไปนะครับหกเมตรกว่าๆนะครับหกเมตรกว่าๆนะครับ น้ำอยู่ไม่ลึกมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรันกันนะครับผม โอเคเปิดปึ๊บนะฮะ มอเตอร์เริ่มหมุนแล้วครับ แหม เป็นไง ปริมาณน้ำนะครับณเวลาประมาณสิบโมง สิบโมงสี่สิบเกือบห้าสิบนาที นะครับผม น้ำเต็มท่อแรงพอสมควรนะครับก็จะไหลแบบนี้ทั้งวันนะฮะ นะครับผม ก่อนหน้านี้ผมก็ลองเทสมาแล้วนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่ง สามโมงนะฮะแปดโมงเก้าโมงมาจนถึงเวลานี้นะฮะยังไม่ได้หยุดพักเลยนะครับน้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ เวลาตอนนี้นะฮะแดดยัง ยังไม่ได้พิกัดองศา นะครับ แดดยังไม่ได้เต็มที่นะครับถ้าเต็มที่ก็ประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยงก็จะได้เต็มที่นะฮะลองดูนะครับผม ครับ สวัสดีครับ